สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์
ส่วนใหญ่มี่มักจะตั้งโจทย์เอาไว้แบบ100อะไรเงี้ยพอทำได้สัก80มี่ก็เสียใจแล้ว มันจะต้องมีสติแล้วมี่ก็พยายามแบบไม่แบกไม่คาดหวังอะไรไว้สูงมากนักแล้วก็ทำเต็มที่ในความสามารถที่ตัวเองมี
แต่ถ้าพูดถึงคอนเสิร์ตบ้างล่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกเขาเปิดตัวขึ้นบนเวทีครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับในประเทศไทยไปร้องที่ไหนไปร้องที่ไหนจำได้ปะ
10 ปีที่แล้วที่สุราษฎร์ธานีค่ะกองบิน7วันนั้นคน
ครับ
20,000 คนตกใจมากแล้วก็ทำอะไรบ้าๆบอๆไปเยอะมากเลยร้องจนเจ็บคอเลยเพราะว่าไม่รู้จักการ
อ่า
project เสียงของตัวเองกับไมโครโฟน
และการแสดงของเราบนเวทีครั้งนั้นเป็นยังไงบ้างครับท่าเต้นมันออกมาตาม feel ไหม
มันเกิน <laughs> มันล้นอ่ะ
<laughs> มันเราก็แสดงว่าเราอินมากเราชอบมากอะดิ
ใช่
แล้วพอครั้งที่สองสามสี่เป็นไงบ้างครับอารมณ์ตื่นเต้นแบบนี้มีอยู่หรือเปล่า
มี่ยอมรับเลยว่า3อัลบั้มแรกมี่ไม่เคยสงบลงได้เลย หมายถึงว่าเรียกสติได้ยากมากค่ะมี่ทำแล้วทำอีกวิ่งวนแล้ววนอีกวนรอบหลังเวทีคอนเสิร์ตเข้าห้องน้ำทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ไม่หายไปอ่ะ
อืม ครับ
มี่จำได้ว่าคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายเมื่อ5ปีที่แล้วเชื่อไหมว่ามี่มีสติกลับมาเพลงที่8อะค่ะ
เดี๋ยวสติกลับมาเพลงที่แปด
เพลงที่8ค่ะ
ร้องไปตั้งเยอะแล้วนะ
ใช่เราก็โทษตัวเอง ก็ไปนึกถึงข้อผิดพลาดของเพลงก่อนๆที่มันผ่านมาอะไรเงี้ย
โอเค คือร้องสองร้องสองไปคิดถึงหนึ่ง
ก็จะไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าโอ้ท่อนเมื่อกี้อะไรเงี้ยท่อนเมื่อกี้มันก็ยังจะฝังอยู่นะโอ้กีตาร์เมื่อกี้ทำไมต้องเล่นผิดด้วยอะไรเงี้ย
โอเค
บางทีเล่นผิดแล้วมี่จะตกใจแล้วก็จะ บางทีก็หันไปเลยอะไรเงี้ยบางทีไม่ได้เก็บอาการหรือว่า
อืม ไม่
จนแม่มี่พูดว่า กลับมาได้แล้วใช่กลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้ว
อย่างนั้นเลยเหรออย่างนั้นเลยเหรอแล้วแม่ก็ดูออก
you ต้อง go and get it อันนี้คือแบบเพลงนี้ you ต้องเริ่มเพลงนี้แล้วนะ
ฮะ
มันจะหมดโชว์อยู่แล้วระหว่างนั้นทุกคนก็ลุมเปลี่ยนเสื้อผ้ามีลุมซับหน้าลุมทำ
อืม เราก็
แล้วมี่ก็ออกไปแล้วก็ โฟกัสในเพลงนั้นอะ
เพราะคอนเสิร์ตอีกเท่าไหร่4 เดือนจะมีละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับคอนเสิร์ตนี้มันจะมีอะไรพิเศษบ้างครับ
โดยรวมแล้วมี่อยากให้ความสำคัญกับเรื่อง sound ดนตรีมากเลยครั้งนี้ค่ะมี่ก็อาจจะมีคนมาช่วยเติมเรื่องนี้ค่ะ
อืม
sound engineer ที่มีให้มาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
มี่ต้องการให้คนฟังแบบได้ฟังรู้สึกอิ่มแล้วก็สบายใจที่ได้ฟังอะไรเงี้ย
แต่ถ้าพูดถึงเพลงบ้างดีกว่าครับสังเกตว่าเพลงของปาล์มมี่แต่ละอันเนี่ยมันจะมี เนื้อหาค่อนข้างเศร้าเหมือนกันนะร้องไห้เสียใจทำไมครับเป็นคน sensitive กับเรื่องเป็นคนร้องไห้บ่อยแล้วหรือว่าไง
คือมี่ว่า มันน่าจะเกิดขึ้นกับหลายๆคนไหมแค่ดูแบบรายการหรือข่าวหรือว่าอะไรที่มันน่าสงสารเราก็ร้องไห้แล้วนะ
ปาล์มมี่จำได้หรือเปล่าว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยล่าสุดที่ร้องไห้เนี่ยเมื่อไหร่
ตอนที่ไปโรงพยาบาลตำรวจจริงๆมี่ต้องไปทำภารกิจไปเล่นดนตรีไปร้องเพลงให้ผู้ป่วยฟังแล้วก็จะเป็นญาติผู้ป่วยด้วยที่เขาต้องดูแลผู้ป่วยของเขาว่าเป็นระยะเวลาแบบนานมากแล้วก็เกิดแบบท้อเหมือนกับเราเป็นเพื่อนมนุษย์เราช่วยเหลือกันได้นะทางเรื่องจิตใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ละคนก็จะเล่าเรื่องราวของแต่ละคนออกมาอะไรเงี้ย
ครับ
แบบหนักมากเลยอะมี่ก็
ได้รับเรื่องราวของเขามาอย่างนี้ใช่ป่ะ
สะเทือน ใช่ค่ะก็เลยน้ำตาร่วงอะค่ะ จริงๆมี่ต้องไปให้ความสุขกับเขาแต่กลายเป็นว่าเขาทั้งหมดเหล่านั้นนั่นแหละเป็นคนที่มีกำลังใจได้แบบเต็มเปี่ยมมากแล้วมี่เสียใจที่เอ๊ะบางทีเราเจอเรื่องท้อเรื่องเล็กๆน้อยๆเองที่เราเจอเราคิดว่ามันเยอะแล้วมันใหญ่แล้วแต่จริงๆเรื่องที่เขาเจอเขาแก้ไม่ได้ด้วยซ้ำไปโรคบางโรคคือเขาหายไม่ได้อะ
ครับ อืม อืม
แต่เขาอยู่แบบมีกำลังใจสุดๆเลย
พูดถึงด้านดนตรีล่ะเรามีการคาดหวังหรือมีอะไรที่เราอยากจะทำไปมากกว่านี้หรือเปล่าครับ
คือสิ่งที่มี่คาดหวังมี่รู้สึกว่ามี่ได้ไปถึงเป้าหมายนั้นแล้วนะคะโดยเฉพาะอัลบั้มนี้เพราะว่าความตั้งใจมี่ที่มีโจทย์ให้กับตัวเองคืออยากมี10เพลงที่ตัวเองชอบทุกเพลงเลยอะแล้วก็อินที่จะร้องแล้วก็แบบอยากมีเนื้อหาแบบนี้แล้วก็ได้มีว่ามี่ได้รับจุดนั้นแล้วอะค่ะมี่ก็พอใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่
ครับ อืม ครับ
มองฟ้า เมฆครึ้มสีมน
ปาล์มมี่ครับคำถามสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ปาล์มมี่คิดว่าอยากจะให้คนเนี่ยเขาจำภาพเราแบบไหนล่ะครับ
มี่จะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตทุกคนก็ต้องลาจากโลกนี้ไปถูกไหมคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะอยู่คือบทเพลงอะค่ะสิ่งนี้มันจะอยู่ไปเรื่อยๆไม่ว่าจะกี่ปีแค่คนจำเพลงของมี่ได้มี่ก็มีความสุข
ครับ ปาล์มมี่ครับวันนี้เขาต้องขอขอบคุณสำหรับเวลาแล้วก็เรื่องราวที่มาแชร์ให้เราฟังในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะยินดีมากค่ะ สิ่งเดียวที่มี่ตั้งใจทำมาตลอดคือมี่อยากรับผิดชอบกับแฟนเพลงของมี่ที่มันเหมือนเราไปทำความรู้จักกับเขาตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วอะไรเงี้ย มี่อยากให้เราเดินไปด้วยกันมีประสบการณ์ไปพร้อมๆกัน
ให้เรารักกัน
อย่างที่เห็นกันนะครับว่าเธอมุ่งมั่นกับทุกสิ่งที่เธอทำนะครับจึงไม่น่าสงสัยเลยนะฮะว่าทำไมเธอถึงเป็นไอดอลของใครหลายๆคน และวันนี้เวลาทับก็หมดลงแล้วนะครับกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจ สัปดาห์หน้ากลับมาเจอที่เดิมนะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวี 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป คืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
พี่เคยเจอเด็กที่ตื่นเวทีมากๆเด็กไม่ได้อยากออกรายการเนี่ยครับ แม่บอกได้อยู่แล้วพี่ซุปเอาเลยสัมภาษณ์5 4 3 2คุยกันสักพักติ๋งติ๋งติ๋งปัสสาวะราดออกโซฟาเลยอ่ะ